สวัสดีครับพ่อฟ้ามาอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้เราจะมารีวิวของเก่ากัน นี่การ์ดมิรุโมะ
อะไร เย
แหมตัว้เนี้ยตอนนั้นป้าหมึกยังไม่ได้สะสมเองเลยนะ
หืมทำไมอ่ะ
อ้าวก็ตัวนี้จะสะสมให้แฟน
เออเออ
เอ อเพราะว่าตอนนั้นเมื่อก่อนจะเก็บแต่พวกมาสค์ไรเดอร์
เออเออ
แล้วก็อะไรนะแต่ก็พวก
จะไปรู้เหรอ
พวกเซนไตพวกอะไรพวกนี้แหละอุลตร้าแมน
อ่ะฮะ
อ่าแต่ว่ามิรุโมะเนี่ยนะไม่เคยอยู่ในหัวเลยแต่ตอนนั้นก็เลยตอนนี้เป็นแฟนกันแฟนชอบก็เลยไปหาซื้อมาให้เขา
อืม ดูด
นี่ดูดีดูดีเก็บไม่ครบชุดด้วยนะเนี่ยชุดเนี้ย
ี อือหือ
พยายามแล้วแต่ตอนนั้นมันไม่มีใครเลยไม่มีเพื่อนไม่มีคนรู้จักเลย อะไรนะไอไอคนรู้จักก็มีนะที่ว่าเก็บของสะสมมาอย่างนี้พวกเนี้ยแต่ว่าการ์ดตัวเนี้ย เหมือนจะไม่มีใครเก็บเลยในแก๊งป้าหมึกอ่ะ
อื
เพราะว่ามันหวานแหววไปนิดนึงมิรุโมะสมัยนั้น
ม อ่ะฮะ
อ่าก็เลยหาใครแลกไม่ได้
มันแถมกับขนมอะไรเนี่ย
แถมมาคาลบี้ซองละสิบบาทสมัยนู้น
โอ้ก็ถือว่าหนักมืออยู่นะ
นานสิบประมาณสิบสามปีละ
สิบสามถึงเหรอ
ถึงเอ้าเราย้ายมาอยู่ประจวบนี้สิบเอ็ดปีกว่าแล้วนะ
เหรอ
วันนี้ตั้งแต่เป็นแฟนกันอะ
โอ้
สิบสามปีกว่าแล้วล่ะ
อ่ะฮะ
ถ้าจำไม่ผิดนั่นแหละไม่ไม่
ประมาณสิบกว่าปีแหละ
สิบกว่าแน่นอนนี่แล้วตอนนี้นะตอนนั้นเราชอบมากเพราะว่า
เออ ประมาณนั้น
มองอีกรูปแบบหนึ่งคือมันเป็นของแถมที่แบบเขาเรียกมัน คือเขาเรียกมีไอเดียในการออกแบบอะ
มาแล้วตอนนั้นการ์ตูนมิรุโมะกำลังชอบดูไง
แฟนเขาปลาหมึกอะชอบดู <laughs> ก็ดูมากไงเราไม่ค่อยได้ดูแต่ว่าที่เก็บด้วยแล้วก็มองว่าเฮ้ยเขาออกแบบไอเดียดีไงเขาทำให้เป็นไพ่ยิปซีสมัยนั้นไพ่ยิปซีก็ดังด้วยนะ
อืม อือหือ
ยุคสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะยิปซีอะฮิต
อ่าไหนดูหน่อย อ๋อออกมาเป็นไพ่ยิปซีนะคะ
เออ ใช่เราก็เลยคิดว่าน่าจะมีประมาณเจ็ดสิบแปดเอเจ็ดสิบแปดแบบเท่าไพ่ยิปซี
อ่าฮะ อืม
เพราะว่ามันก็จะมีตัวละครหลักที่เขาเรียก อะไรนะตัวตัวการ์ดไพ่ยิปซีเราก็จำไม่ค่อยได้เรียกไม่ถูกมันก็จะเหมือนมีเป็นชุดๆของมัน
อืมแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกเราเนาะว่า
จะเรียกเป็นตัวตัว
ทั้งหมดมันมีกี่แบบอะไรอย่างเงี้ย
มีกี่แบบ ไอตอนที่ไอตอนที่เก็บอะตอนนั้นอะไม่รู้เรื่องเลยนะข้างทรงข้างซองเขาไม่มีบอกเลย
อือฮึ อืมใช่
ไอเนี้ยเราอะคิดเอาเองว่าเจ็ดสิบแปดเพราะว่าไพ่ยิปซีอะมันมีเจ็ดสิบแปดแบบไง
อือฮึ
อ่าเราก็เลยคิดแต่ว่าเราก็มีอยู่แค่ห้าสิบสี่แบบ
แต่ถ้าเกิดใครเก็บเราได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมาทักทายบอกเราหน่อยนะ
โอ้ใช่ไม่รู้จะมีใครเก็บหรือเปล่าแล้วเราก็ไม่ค่อยรู้จักเลย
อือฮึ อืมใช่
อ่ามาเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่ามีอะไรบ้าง
อืม
นี่เรามีนี่ครบนะนี่ตัวแรกก็เดอะฟูลเลยของชุดของไพ่ยิปซี
อันนี้ตัวมิรุโมะจำได้
ใช่ตัวมิรุโมะอันนี้น้องมิรุโมะจำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้แล้ว นี่ The Magician
เออ อันนี้ทำไพ่ยิปซีแต่เขารู้กันอยู่แล้ว
อ่ะฮะอือฮึ
กำลังจะนึกตัวละครอยู่ว่าชื่ออะไร
จำไม่ได้เหมือนกัน
นึกไม่ออกกูตายแล้วคนชอบยังจำไม่เลือนนานละนี่ก็มีตัวละครเอามาลงเรียงดูกันเลยดีกว่า
นานมากแล้ว อืม อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าใครดูไพ่ยิปซีก็จะรู้ก็จะเหมือนเขาเรียกอะไรมีเลขของเขาอยู่
แต่เราไม่บอกชื่อแล้วนะเพราะเราจำชื่อตัวละครไม่ได้แล้ว
นี่ตัวชอบอย่างนึกไม่ออกเลยเนี่ย
อืม
ไอ้อะไรนะเดี๋ยวก่อน อะไรวะ <laughs> นึกไม่ออกดูยังไงก็นึกไม่ออกแต่ตัวละครก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวแหละก็ซ้ำๆกันก็เหมือนทำเปลี่ยนรูปเหมือนไพ่ยิปซีเลยเหมือนไพ่
อืมเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยนอะไรไปแต่ข้างล่างก็จะเป็นเนี่ย The Sun คือน่าจะเอาไปใช้ได้จริงแหละถ้า
ใช้ได้จริงใช้ได้จริงเพราะว่าในชุดใหญ่เนี่ยอย่างถ้าเกิดเป็นพวกไพ่ยิปซีเนี่ยชุดใหญ่เขาจะมีเป็นตัวละครแบบที่เขาเรียก
อือฮึ
เหมือนเป็นค่าอะไรเงี้ยเหมือน The Fool นี่ก็เหมือนเป็นแบบแทนตัวเขาเรียกอะไรนะคนที่เหมือนแบบอยู่ในโลกแบบอะไรนะเหมือนแบบบางคนก็เรียกแบบ เขาเรียกมีโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้รู้กับเขาด้วย
เออรู้ดิเมื่อก่อนพอจะศึกษาอยู่บ้างไงชอบชอบอะไรเงี้ย The Magician นี่ก็จะเป็นพวกที่เหมือนแบบทำงานด้านแบบพวกนักมายากลหรือว่า
อืม
อะไรคนที่แบบคล่องแคล่วแหม
อ๋อเหรอโอ้โห
นะพอได้อยู่ไงเนี่ยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนี่ยลืมด้วย
เออลืมไปเลย ก็มันจะมีไพ่พวกชุดชุดตัว
เนี่ยมี The Hangman ด้วย
โอ้ Hangman นี่ก็ถือเป็นไพ่โชคร้ายนะเพราะเหมือนเป็นมันจะเป็นรูปเหมือนกับหัวอยู่อะไรเงี้ยถ้าเป็นไพ่ยิปซีบางชุดก็เหมือนแบบเอ้ยถูกผูกคออยู่อะไรอย่างงี้ไง
อื ม อือหือ อื
อ่าแบบเหมือนอะไรเอ้ยแต่ว่ามันก็มีเป็นไพ่ดีนะถ้าเกิดเวลามันรวมกับชุดบางตัวอะไรเงี้ย
ม เหรอ
มันต้องดูอีกหลายๆอย่างไง
โอ
ไพ่เป็น้แบบนั้นเยอะอย่าไปได้เลยเราไม่ได้เป็นหมอดู เดี๋ยวเก็บไว้เป็นหมอดูชิบเออแล้วก็จะมีพวกไอ้นี่ไงเป็นไพ่
นี่
king ไพ่ queen ไพ่ เดี๋ยวก่อนอ๋อยังไม่ออก
นี่
อ๋อนี่ไงแล้วก็ไพ่ knight ไงไพ่
อือหือ
อะไรนักนักรบไพ่ราชาไพ่ราชินี นี่แล้วก็จะเป็นพวกไพ่ถ้วย
ก็มีถ้วยมีอะไรนะดาบไม้เท้า
มีดาบมีไม้เท้าแล้วก็เหรียญ
อือหือ
ก็เหมือนพวกไพ่เหรียญนี่เขาก็ใจนี่ไงถ้าเกิดเวลาในไพ่ยิปซีก็จะเหมือนแบบเกี่ยวกับเหมือนพวกจะมีโชคเป็นเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ เพราะว่าเพราะว่าอะไรนะมันเหมือนแบบ
ก็
อะไรนะมันเป็นเหรียญนะเหมือนตัวแทนเงินอะไรพวกนี้แหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
แหมไม่ค่อยได้ดูนานแล้วอุ้ย เดี๋ยวต้องไปศึกษาหน่อยเอาไว้เผื่อเวลาอะไรนะไม่มีงานทำ โอ้ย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 ลมพัดลมพัด
ตอนนี้ก็ไม่มีไม่ใช่เหรอ
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีว้ายลมพัดเดี๋ยวปิดพัดลมกัน
อุ้ย ปลิวหมดเลย
ปิวปิวปิวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรียงก่อนเดี๋ยวเลี้ยงใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเลี้ยงใหม่ตอนแรกว่าเรียงไว้แล้วน้ำไพ่ดาบไพ่ถ้วย
อ่ะอ่ะ
ไพ่เหรียญนี่อ่ะ
อ่าฮะ นี่เมื่อกี้ถึงไหนแล้วน่าจะถึงนี่มั้ง
ใช่โอ้
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวนี้อีกโอ้เดี๋ยวก่อน
คือเราเปิดพัดลมอะนะคะ
หลายตัว
มันก็เลยแบบว่า
ปิวปิวปิดไปเลยปิดไปเลยไม่เป็นไร
ปลิว ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมันพัดหันไปทางโน้นอ่ะ
อ่า
นี
นี่่ไปไปไหนไม่รู้ นี่เราเก็บได้แค่นี้เองไม่ครบ
กี่ใบนะ
เราเก็บได้ห้าสิบสี่ใบ
ห้าสิบสี่ใบอันนี้อันนี้มันเป็นไพ่พลาสติกนะคะ
อ๋อลืมไปเดี๋ยวแกะให้ดูนี่เราคือใส่มันไม่ได้มาอย่างนี้นะสมัยก่อนมันจะใส่ซองอย่างนี้มาแล้วไอ้ซองพลาสติกเนี่ยเราไปหาซื้อมาใส่ต่างหาก
อือหือ
แบบโอ้โหไปหาได้มาแบบพอดีมากไงตอนนั้นเก่งๆเห็นป่ะเนี่ยนี่อย่างนี้
อือหือ นี่
คมมากเลยสวยเลยแหละ
ใช่
น
ให้สีดีแล้วก็เป็นการ์ดพลาสติกอ่ะ
ี่ ใช่อ๋อนี่ไงเขาเขียนไว้ปีสองพันแปดนี่ไงสองพันสอง สองพันแปด เหมือนเป็นการ์ตูน
สองพันแปดเหรอ
ใช่ก็สองพันสองนี่เป็นการ์ตูนมิรุโมะเริ่มออกมาแล้วก็ช่วงสองพันแปดดัง
สองพันแปดปีนี้ปี
หกสี่สองพันยี่สิบเอ็ด
เออ
สิบสามปีแล้วเห็นเปล่าโหมาแล้วแหละ
เออโอ้โหแม่นมาก
ก็มาอยู่นี่ สิบเอ็ดปีแล้วอ่ะ
อืม
เออบวกลบไปก็ตอนในการประมาณสองปีอ่า
ไหน ตรงไหนมันมีตรงไหนบอกไหมว่าออกกับคาลบี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เห็นมีนะเดี๋ยวดูก่อน
อือหือ
ไม่ได้บอกนะ แต่เราจำได้ไงว่าเราซื้อกับคาลบี้ห่อละสิบบาท
ใช่ใช่จำได้ไง อืม
แล้วก็หาซองใส่จำได้เนี่ยหาซองมาใส่แบบโอ้พอดีมากเลยใส่ได้เป๊ะ
อืม
การ์ดสวยเลย
ระวังเยอะๆก็น่ารักนะ
โอ้ยหายครบ
การมันสวย
จริงๆเราว่าเราเก็บได้มากกว่านี้นะแต่หาไม่เจอ
หืม เออไม่รู้อยู่ไหนละ
ไม่รู้อยู่ไหนจำได้ว่ามันเยอะกว่านี้เคยมาใกล้แล้วล่ะใกล้เกือบ เหมือนใกล้จะครบเป็นชุดไพ่ยิปซีได้ล่ะแต่เราจำไม่ได้
อือหือ
แต่ตอนหลังเราหามาได้แค่นี้เอง
ใช่
แล้วชุดนี้เราก็ส่งต่อไปแล้วเพราะว่าเราไม่มีงานทำ
ต้องถอดใจใช่ไหม
ใช่ต้องตัดใจไม่ได้ถอดใจเรียกตัดใจ
เออต้องตัดใจยอมปล่อยเธอไป
อืมจริงๆแล้วให้น้องคนหนึ่งซึ่งแบบแหมเขารับช่วงต่อนี้เขาเป็นนักเก็บพันธุ์แท้
อือหืออือหือ
เออเราก็ส่งไปอยู่เข้ากูเขา
นะหาตังค์ซื้อข้าวกิน
เออ ใช่เปลี่ยนมาเป็นเงินซื้อข้าวกินดีกว่า
นี่น่ารักนะ
อืม
ก็น่าไปตามเหมือนกันนะช่วงนี้มิรุโมะก็ออกมาดังอีกไหมหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่เคยดูเลยต้องถามมันดู
เออ ไม่รู้จำไม่ได้โตแล้ว
จะไปตามจากไหนเนี่ย ยังไม่เคยเห็นมีใครมาโชว์กันเลยเนี่ย
อืม
สมัยนั้นได้ซื้อเก็บว่าขนาดว่าป้าหมึกเป็นนักเก็บนะสมัยนั้นอ่ะ ชุดนี้ยังมองผ่านเลยนะ
อือหือ
ถ้าเมียไม่ชอบเอาถ้าตอนนั้นแฟนไม่ชอบไม่ซื้อนะเนี่ย
จ้าดูดีจ้า
อ่า ดูดีดูดีดูดีโอ้ย ไม่อยากบอกว่าชุดนี้ซ้ำโหดเหมือนกันนะตอนนั้นอ่ะ
เออจริง
ซ้ำเยอะมาก
จริงเรามีกล่องที่ใส่การ์ดซ้ำไว้ด้วยเนาะ
แต่มันหาไม่เจออ่ะโอ้ยกล่องใหญ่มากอะแบบเยอะอ่ะ
แต่อยู่ไหนก็ไม่รู้ เหมือนเราจะเคยเอามารีวิวรวมๆกันไปรอบนึงเนาะรวมๆการ์ดตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้มันก็หลายปีแล้วมันก็นานๆแล้วก็อาจจะจำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่คลับคล้ายคลับคลา
เออ เอออันนี้เราก็แยกออกมาเฉพาะเลยเพราะว่าเราก็คงไม่มีให้รีวิวแล้ว
ใช่ไม่มีแล้วเพราะว่าพอดี เราส่งต่อไปเลย
อืมใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าเรา ช่วงนี้อะไรนะโควิดเราเลยเปลี่ยนเป็นเงินค่าข้าวไปก่อน <laughs> เดี๋ยวหลังโควิดแค่ว่ากันใหม่
<laughs> ใช่ก็ไปตามกันใหม่อีกทีอาจจะเป็นตัวอื่นไปเนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็หาตัวอื่นพวกของสะสมมีเยอะมากเดี๋ยวนี้เราแก่แล้วเขาเรียกเราเริ่มปล่อยวางเรียกสมบัติผัดกันชม
ใช่ อืม
เอ้าเดี๋ยวห่วงไว้คนเดียวเดี๋ยวเขาว่าปู่สมเฝ้าทรัพย์
อ๋อรู้เรื่อง
เอ้ย พอสมบัติเราก็โคตรเยอะเลยเนี่ย
อ่าอ่า
อ่า
อ่าเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe คอยติดตามเราเนาะ
ว่าเราจะไปรื้ออะไรมาบ้าง
ว่า อืม ใช่ <laughs> หรืออะไรออกมา
เพราะว่าตอนนี้เราก็มีของเก่าๆนะเพราะเดี๋ยวเราจะรื้อออกมา ทำการส่งต่อส่งต่อ <laughs> โอเคงั้นเราไปกันดีกว่า
นะตามนะจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะครับ
เจอกันคลิปหน้า
ครับผม